นี่นะย่างหมึกต้องย่างไฟแรงๆอันนี้เป็นไข่หมึก5 บาท ครับผม
ไข่หมึกแท้ไม่มีแป้งนะ
อันนี้ไข่หมึกแท้ด้วย5 บาทโอ้โหไม่ธรรมดานะไม่มีแป้งด้วย ถ้าที่อื่นจะต้องขาย10 บาทแน่เลย นี่หน้าร้านก็จัดเรียงกันเรื่อยๆเลย น้ำจิ้มมี2อย่างมีน้ำจิ้มอะไรบ้างครับคุณแม่ค้า
ซีฟู้ดกับหวานจ้า
ซีฟู้ดกับหวานนะ ผสมก็ได้นะจ๊ะ สวัสดีกันเพื่อนนะขณะนี้ผมอยู่ที่ ตลาดนัดวัดโกกากวันนี้มานัดวันเสาร์ตอนเย็นครับผม นี่วันนี้โห มาดูร้านหมึกย่างฮะ พ่อค้ารูปหล่อครับผม ย่างกันไม่หยุดเลยเมื่อกี้คนลุมหน้าดูเลย นี่แม่ค้าสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ด้วย นี่ลูกค้าหน้าร้านเต็มเลย นี่เนื้อหนวด10 บาท นี่ คอเอ็นหมึก5 บาท ไข่หมึก5 บาท ทั้งร้านรับสแกนด้วย
โอเคถูกต้อง
มีถั่วด้วย20 บาทมีแห้วด้วย
สมหวังครับสมหวัง
สมหวังเท่าไหร่เนี่ยถุงเล็ก
อันนี้20 บาทครับอันนี้50 บาท
อันนี้50 บาท
อันนี้20 บาท
อันนี้20 บาท
เห็ดฟาง30ครับ
อ๋อมีเห็ดฟางด้วย30 บาท น้ำจิ้มมี2อย่างมีน้ำจิ้มอะไรบ้างครับคุณแม่ค้า
ซีฟู้ดกับหวานจ้า
ซีฟู้ดกับหวานนะ ผสมก็ได้นะจ๊ะ
แล้วแต่คนชอบ
พ่อค้ารูปหล่อหายหน้าหายตาไปไหนมาเนี่ย ไม่ค่อยได้มานะเดี๋ยว FC คิดถึงตายเลย วันนี้มากี่พันไม้อะคุณแม่ค้า
วันนี้เหรอ
ครับผม
ไม่ถึงพันไม้หรอก
ไม่ถึงพันไม้นะ
โอ้ถ้าขายวันละพันไม้ก็
แต่ว่าย่างกันไม่หยุดเลยนะ
จ้า
นี่นะย่างหมึกต้องย่างไฟแรงๆอันนี้เป็นไข่หมึก5 บาท ครับผม
ไข่หมึกแท้ไม่มีแป้งนะ
อันนี้ไข่หมึกแท้ด้วย5 บาท โอ้โหไม่ธรรมดานะไม่มีแป้งด้วย ถ้าที่อื่นจะต้องขาย10 บาทแน่เลย นี่หน้าร้านก็จัดเรียงกันเรื่อยๆเลย ย่างหมึกนี่เขาบอกต้องย่างไฟแรง
ย่างไฟแรงมันจะกรอบ
ๆมันจะกรอบนะ อันนี้เขาย่างไว้แบบ ย่างไว้ทีนึงแล้วเดี๋ยวลูกค้ามาอุ่นได้อีก
จ้า เหมือนยามาลูก 5 บาท 10 บาทจ้า
วันจันทร์ขายที่วัดบ้านขอมครับ วันพุธที่โกกากแล้วก็พฤหัสวัดบ้านขอม วันศุกร์วัดสหกรณ์ครับแล้วก็วันเสาร์ที่นี่ครับโกกาก แล้วก็เสาร์อาทิตย์มีอีกที่หนึ่งพันท้ายครับตลาดน้ำทอง
ศาลพันท้าย
ครับ
โอเค
ครับ
ศาลพันท้ายนี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงฮะ
ประมาณ9 โมงถึงประมาณ4 โมงเย็นครับ
9 โมงถึง4 โมงเย็นที่เหลือก็เป็นนัดช่วงบ่ายหมดเลย
อ่า ใช่ครับ
โอเคยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณแม่ค้าสวัสดีครับสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ครับ ครับครับ ครับพี่